วันนี้เราจะมาแกงจืดหัวไชเท้ากันนะจ๊ะ มีกระดูกหมูเห็ดหอม ไชเท้า แล้วก็ รากผักชีกระเทียมพริกไทย ต้นหอมผักชี อันนี้ถ้าโขกรวมกันก็จะเรียกว่าสามเกลอ แต่ถ้าไม่โขกก็จะเรียกเป็นอย่างๆไป รากผักชีพริกไทยกระเทียม ก็มาดูกันทุกคน อันนี้ยายก็จะใส่ไปเลยนะ รากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทย กระดูกหมูใส่ลงไปเลยทุกคน ไม่ต้องรอน้ำเดือดใส่ไปเลย แล้วก็เห็ดหอมยายก็จะใส่ไปเลยนะ มันจะพอเปื่อยแล้วพอใส่ไปแล้วมันจะมันก็จะนิ่ม เคี่ยวกระดูกหมูไปพร้อมกับเคี่ยวเห็ดหอมไปเพราะเห็ดหอมปกติมันเหนียวเนาะใส่ไปเลยทุกคน ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวรอเดือดแล้วก็เคี่ยวกระดูกหมูนะ อันนี้ก็เดือด เดือดสักห้านาทีได้แล้วนะทุกคนเดือดห้านาทีได้แล้วนะ ยายก็จะเอาผักลง จะเอาไชเท้าลงแล้วนะ เห็ดหอมล้างให้สะอาดแล้วทุกคน เคี่ยวไปพร้อมกระดูกหมูอ่ะ เห็ดหอมก็จะมีรสเหมือนรสชาติเหมือนผงชูรสน่ะ ใส่ไปอร่อย และยายก็จะปรุงรสชาติเติมไปเลยเอไปเลยนะ ใส่เกลือ ใส่ผงชูรส แล้วก็ใส่น้ำปลา ถ้าใส่เกลือแล้วไม่มีน้ำปลาสังเกตดูไม่ค่อยหอม แต่บางอย่างก็ไม่ต้องใส่น้ำปลานะ ทำอาหารบางอย่างไม่ต้องใส่น้ำปลา ใส่แค่เกลืออย่างเดียวก็อร่อยละ บางอย่างไม่ต้องการคาวไง ใส่น้ำปลาไปปุ๊บมันจะมีกลิ่นน้ำปลา แต่ถ้าใส่แต่เกลือมันจะอร่อย อาหารเป็นบางอย่างนะทุกคน ก็รอ ตอนนี้ก็เคี่ยวผัก เคี่ยวผักพร้อมกับ กระดูกหมู พอผักสุกแล้วก็ปิดเลย เพราะหม้อสแตนเลสนี่นะ กระดูกหมูหรือหมูก็แล้วแต่เปื่อยง่ายมาก เวลากินนี่ละลายในปากเลยนะทุกคน ถ้าเคี่ยวได้ได้ที่นะ มันจะเปื่อยเร็วกว่าหม้อธรรมดา ก็เริ่มเดือดแล้วนะทุกคน เวลาเดือดแล้วมันมีฟองเป็นแบบ แบบ ฟองที่ไม่สะอาดอะช้อนออกเลยทุกคน อันนี้มันน้อยนะ ตอนที่ต้มกระดูกหมูอะยายช้อนออกไปแล้วรอบหนึ่ง ยาย ยายชอบใส่กระเทียมพริกไทยแบบไม่ต้องโขลกนะ กระเทียมพริกไทยไม่ต้องโขลก ถ้าโขลกแล้วยายสังเกตเองนะ เวลานั่นแล้วมันจะบูดง่าย ต้ม ต้มพวกเนี้ย ถ้าใส่กระเทียมพริกไทยโขลกอะ นี่ความรู้สึกของยายนะ ยายว่ามันบูดง่าย ถ้าใส่อย่างนี้มันบูดยาก มันบูดเร็ว เออ บูดเร็ว บูดเร็ว ไม่ใช่บูดยาก ก็ช้อนออกนะทุกคน ช้อนออก เมื่อกี้ยายปรุงไปแล้ว ยายไม่ยังไม่ได้ชิมนะ ยายจะชิมก่อน อร่อยแล้วนะทุกคน เกลือน้ำปลาชูรส เท่านี้เอง เดี๋ยวยายจะเติมน้ำตาลสักครึ่งช้อนชา ช้อนชาหนึ่งเลย รู้สึกว่ารสมันจะโดดๆไปนิดนึง ยายก็เติมน้ำตาลนะทุกคน ประมาณช้อนชาหรือ ครึ่งช้อนโต๊ะ มันจะได้รสชาติมันจะได้อร่อยแบบไม่โดด จะได้อร่อยแบบนัวๆ โอเค อร่อยนัว เดี๋ยวยายเคี่ยวไฟอ่อนๆไปก่อน จะดูยังไงว่าสุกหรือยัง ก็ดู ถ้าเนื้อผักมันใสนะทุกคนก็สุกแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราไปตั้งปุ๊บความร้อนอ่ะ มันจะช่วยให้ให้สุกเพิ่มขึ้นไปได้อีก แล้วกระดูกหมูก็ดูแบบนี้ค่ะ ดูให้มันกระดูกออกนอกเนื้อแบบนี้นะคะ ออกออกเนื้ออย่างเงี้ย อ่า มันเป็นที่มาของคำว่ากระดูกออกนอกเนื้อ <laughs> อืมเนี่ย อันนี้ก็เริ่มออกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวถ้ากระดูก เดี๋ยวถ้าเรา เออเนี่ย อันนี้ก็ออกแล้วเนี่ย คือเปื่อยแล้ว กระดูกออกนอกเนื้อ อร่อยแล้วทุกคน อร่อยมาก เดี๋ยวต่ออีกนิดนึง ให้มันเปื่อยกว่านี้อีกหน่อยก่อน อันนี้ยายก็จะปิดไฟแล้วนะทุกคน ปิดไฟเสร็จยายก็จะใส่ต้นหอม ผักชี ดูน่ากินสีสัน น่ากินแล้วนะทุกคน ยายก็จะโรยผักชีลงไปนิดนึง แกงจืดของยายก็เสร็จแล้วนะทุกคน